ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน พบกับสินพารวยเหมือนเดิมครับ ตามกันต่อครับเลขล่าง สุดเต็มก่อนนะครับ สุดเต็มก่อน แล้วจังสีเอาสูตรเด่นสูตรดับ สูตรคู่ขี้มาตัดกสิเหลืออยู่บ่หลายคู่ครับ ตามต่อเลยครับ2 3 2 3 2 4 2 5 2 6 2 9 3 3 1 3 2 3 7 3 8 3 9 4 4 1 4 2 4 7 4 8 4 9 5 5 1 5 2 5 7 5 8 5 0อันนี้ผิดนะครับอันนี้40นะครับ40อันนี้30เขียนผิดนะครับอันนี้30นะ30ด้วยครับประมาณ3ประมาณ39อันนี้ก็40 6 6 1 6 2 6 7 6 8 6 0ครับ60 1 2 3 4 5 6ครบแล้วครับ เอา สูตรมาตัดนะครับเอาสูตรมาตัด สูตรคู่ขี้ สูตรคู่ขี้มาตัด ครับ 0 2 4 6 8 ตัดนะครับ เหลือเท่าไหร่เท่านั้นครับ ตัด 0 2 4 6 8 นี่ตัดนะครับ ตัด 0 2 4 6 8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 น่าตัด อันนี้ตัด แล้วก็สูตร คี่ สูตรคู่คี่อีกสูตรหนึ่ง 1 3 5 7 9 1 3 5 7 9 ตัดอีก 1 3 5 7 9 1 3 5 7 9 นี่ตัด 1 3 5 7 9 นี่ตัด นี่1 3 5 7 9 ตัด นี่ตัด 1 3 5 7 9 1 3 5 7 9 นี่ตัด 1 3 5 7 9 นี่ตัด ตัด แล้วก็สูตรเด่น 4 5 6 7 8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  นี่ตัด 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 ตัด 4 5 6 7 8 นี่ตัด 4 5 6 7 8 นี่ตัด 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8นะ แล้วก็0 2 6 7 8 0 2 6 7 8 สูตรเด่นนะครับ 0 2 จะมาตัดอีก 0 2 6 7 8 นี่ตัด 0 2 6 7 8 0 2 6 7 8 0 2 6 7 8 ตัด 0 2 6 7 8 0 2 6 7 8 0 2 0 2 6 7 8 0 2 6 7 8แล้ว ตัดอีก เอาสูตรเด่นมาตัดอีกครับ 7 8 9 7 8 9 0 1 2 อันนี้สูตรเด่นนะครับ 7 8 9 0 1 2 7 8 9 0 1 2 78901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 2ตัดได้แค่นี้นะครับ เอาสูตรดับมาตัดอีกครับ ดับล่าง ดับล่าง 2 กับ 1 ตัดเลข2ออกอีกครับ2กับ1ตัด2กับ1ตัด2กับ1ตัดนะครับ เหลือชุดเด่นอยู่ เหลือชุดเด่นอยู่ไม่เยอะนะครับ เหลือจะคู่ เหลือ38 47 58 50 61 1 1ก็ตัด เหลือ67เหลือเด่นนะครับเหลือเด่น เหลือเด่น นะ เด่นล่าง ตัดแล้วเหลือ38 47 47 58 58นะครับ50ก็67เหลือซ้ำนี่เลยครับตัดเรียบร้อยแล้ว ล่างสุดตรง เหลือซ้ำนี่ครับเหลือล่างสุดตรง38 47 58 50 67ครับ เน้น2คู่ครับ เน้น38กับ58ครับ ผิดคือผิด ผิดคือผิดถือคือถือครับ เอาสูตรดับสูตรเด่นมาตัดแล้วเหลือซ้ำนี่ครับ นี่นะครับ ผิดคือผิดถือคือถือครับ นี่ครับ พี่น้องแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอเลยครับ ครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สินพารวยด้วยนะครับสวัสดีครับ